กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรามีการพัฒนาและขยายตลาดออนไลน์ให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องด้วยแนวทางการตลาดนำการเกษตรและการใช้เทคโนโลยีก้าวสู่ digital marketing ปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแพลตฟอร์มออนไลน์มากมายซึ่งทุกแพลตฟอร์มได้รับความนิยมและกระแสตอบรับเป็นอย่างดีผู้บริโภคหันมานิยมสั่งสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแบบออนไลน์มากขึ้นทั้งสั่งซื้อเพื่อบริโภคโดยตรงหรือส่งมอบเป็นของขวัญในโอกาสสำคัญและเทศกาลต่างๆยิ่งปัจจุบันมีระบบการจัดส่งที่รวดเร็วผลผลิตที่ได้คุณภาพมาตรฐานและยังคงความสดใหม่ตามเดิมจากการเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ซึ่งกระทบกับเศรษฐกิจไปทั่วโลกและทุกคนต้องเข้าสู่บริบทของสังคมและวิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการร่วมกันฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจ จึงได้จัดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ในแคมเปญ ช้อปวิถีใหม่ส่งสุขทั่วไทยถึงหน้าบ้านนะครับซึ่งเราจะจัดในระหว่างวันที่ 17-23 ธันวาคม 2563 นี้นะครับณ ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คถนนศรีนครินทร์ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับท่านจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพจากเกษตรกรโดยตรงแล้วก็รับประกันคุณภาพโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะซึ่งรายได้ก็จะกลับสู่ถึงมือพี่น้องประชาชนโดยตรงก็เท่ากับเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในสภาวะ วิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงที่ผู้บริโภครวมทั้งภาคส่วนต่างๆ ออกมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อจัดงานและกิจกรรม หรือหาของขวัญปีใหม่มอบให้แก่กัน แน่นอนว่าสินค้าเกษตรเป็นกลุ่มสินค้าที่น่าสนใจ และมีความต้องการอย่างมาก กระทรวงเกษตรเรามีทั้งผลผลิตสดแปรรูปและผลิตภัณฑ์ให้เลือกสรรมากมาย รับรองว่าทุกท่านจะได้เลือกชม และชิมสินค้าเกษตรคุณภาพดีตลอดงาน ถูกใจสินค้าใดกดสั่งได้ทันที ผ่านแพลตฟอร์มหรือ QR Code มาร่วมส่งมอบความสุขปีใหม่ ด้วยสินค้าเกษตรไทย ถูกใจผู้ให้ถูกใจผู้รับแน่นอนครับ
การจัดงานสุดพิเศษครั้งนี้นะครับกระทรวงเกษตรร่วมกันบูรณาการจากทุกกรมทุกหน่วยงานนะครับ ร่วมกับพันธมิตรนะครับ Lazada Kerry ไปรษณีย์ไทย ร่วมกันออกบูธ 80 บูธนะครับสินค้ามากกว่า 100 รายการ มาพบกันนะครับ มาช็อปวิถีใหม่กระตุ้นเศรษฐกิจไทย ส่งเสริมสินค้าเกษตรไทยในประเทศไปด้วยกันครับ
ภายในงานเรามีสินค้าเกษตรมากมายนะครับที่มีคุณภาพมาตรฐานมาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ มาให้ทุกท่านเลือกชมและชิมตามความชอบใจนะครับ ถ้าถูกใจก็เลือกซื้อกันกลับไปได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษ เป็นการเสวนาให้ทุกท่านได้เรียนรู้การทำการค้าสินค้าเกษตรผ่านระบบออนไลน์ มีการเรียนรู้เกี่ยวกับการกำหนดราคาสินค้า การสร้างสตอรี่สินค้า รวมถึงการส่งเสริมการขาย งานนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังช็อปสนุกถูกใจได้สินค้าส่งตรงถึงบ้านทุกท่านแน่นอนครับ
ในนามของ MBK Group นะครับโดยสถานที่พาราไดซ์พาร์คแห่งนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงเกษตรนะครับที่ ได้ให้โอกาสทางพาราไดซ์พาร์คมาร่วมในการจัดงานสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนทางพาราไดซ์พาร์คแห่งนี้นะครับมีความพร้อมโดยเฉพาะลานรอยัลฮอลล์แห่งนี้นะครับผมอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาที่พาราไดซ์พาร์คแห่งนี้ในวันที่ 17-23 ในเดือนธันวาคมนี้นะครับมาร่วมกันเฉลิมฉลองในปีฉลูแห่งนี้นะครับส่งสุขทั่วไทยถึงหน้าบ้านนะครับเรามีการช็อปวิถีใหม่นะครับขอเชิญชวนครับ
ในโอกาสนี้ ผมขอเชิญชวนทุกท่าน มาเที่ยวชมงาน และก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยไปด้วยกัน ในแคมเปญ ช็อปวิถีใหม่ส่งสุขทั่วไทยถึงหน้าบ้าน มาร่วมเฉลิมฉลองปีฉลู 2564 กับผม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันนะครับ